สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาไปเบิ่งผักติ้วเนาะค่ะเนาะ ติ้วฝรั่งเนาะค่ะ เปรียบเทียบระหว่างที่กินได้กับกินบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิออกตัวไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ บ่ได้แม่นผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่าก็ศึกษามาพอสมควรละค่ะ จ้า มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งนี่ค่ะ คู่แฝดเนาะค่ะ คู่แฝดของผักติ้วฝรั่งเนาะค่ะ อันนี้คือคู่เหมือนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คู่เหมือนเพิ่น เดี๋ยวสิพาเอาไปเบิ่งใส่กันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิแตกต่างกันตรงไหนพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ อันนี้คือตัวแฝดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเป็นผักติ้วที่กินได้เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเริ่มเป็นดอกเนาะ สิเอาซุมเพิ่นเป็นดอก สิเป็นดอกมาให้เบิ่งใส่กันเนาะค่ะ อันนี้คือผักติ้วอันนี้กินได้พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ความแตกต่างระหว่างผักติ้วที่กินได้กับกินบ่ได้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือกินได้ ต้นนี้ของจริงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ของจริงกินได้นะคะ เบิ่งลักษณะใบเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า ลักษณะใบเพิ่น เดี๋ยวสิหักไปใส่กันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นอวบๆ งามๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า สิเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือเอามาให้เบิ่งใส่กันใกล้ๆ กันเนาะค่ะ ว่าข้อแตกต่างระหว่างต้นแฝด อันนี้แฝดเด้อค่ะเด้อ กับต้นจริงเพิ่นนี่ค่ะ ต้นจริงเพิ่น เดี๋ยวให้เบิ่งใบเด้อค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งลำต้นเพิ่นเด้อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ลำต้นเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้เนาะ อันนี้กินได้พี่น้อง นี่ใบ ให้เบิ่งใบแบบละเอียดเลยเด้อค่ะ นี่ใบ นี่ลำต้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือต้นเพิ่นยังอ่อนเนาะค่ะ เพิ่นบ่ทันได้เป็นดอก อันนี้คือต้นเพิ่นยังอ่อน เพิ่นยังบ่ทันได้เป็นดอก เพิ่นกำลังสิแบบ กำลังกิน เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือต้นแฝดเด้อค่ะ นี่ แฝดเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ค่ะ ใบบ่คือกัน แต่ว่ามันคล้ายหลายค่ะพี่น้องจ๋า ลำต้นเฮ็ดให้คนสงสัยหลายคน ก็เลยกลับมาเฮ็ดคลิปใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามีคนหลายคนเพิ่นก็ขอมาว่า ความแตกต่างมันเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็เลยสิเอามาเทียบใส่กันให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ใบตัวนี้เพิ่นสิเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะ ด้านหลังของใบ อันนี้คือคู่แฝดเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่ด้านหลังของใบสิเป็นลักษณะนี้ และด้านหน้าของใบสิเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งของจริงเด้อค่ะเด้อ กินได้ อันนี้กินได้ อันนี้ถ้าเพิ่นเป็นดอกเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะ นี่ดอกเพิ่นเนาะ แล้วก็ใบเพิ่นก็สิเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่ นี่ใบลักษณะนี้เนาะ อันนี้เป็นดอกจ้ะ อันนี้เพิ่นต้นเริ่มแก่แล้ว แต่ว่าอันนี้ต้นอ่อนๆ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ใบเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้เด้อ นี่ นี่จ้ะ นี่ลำต้นเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ค่ะ เพิ่นสิเป็นเหลี่ยมๆ มันสิมีหลายเหลี่ยมค่ะพี่น้อง จักเหลี่ยมบ่แน่ใจคือกัน แต่ว่าเพิ่นเป็นเหลี่ยมนิดๆ แต่ของปลอม ของปลอมเพิ่นก็สิแบบ เฮาคลำเบิ่งสิบ่รู้สึกว่ามันมีเหลี่ยมนะคะ มันสิเป็นกลมๆ ไปเลย แต่ว่าของกินได้สิเป็นเหลี่ยมนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเบิ่ง ลองนับเบิ่งกัน มีจักเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับประมาณสิแปดเก้าเหลี่ยมเนี่ยล่ะจ้ะพี่น้อง แต่เป็นเหลี่ยมค่ะพี่น้อง มันเป็นเหลี่ยมนิดๆ เฮาคลำเบิ่งจั่งซี้ มันสิแบบว่าเป็นเหลี่ยมๆ เนาะ แต่ของปลอมนี่เพิ่นสิ เนี่ยค่ะ ที่คนสิสับสนคือเนี่ย เพิ่นสิเป็นดอก เพิ่นสิเป็นหม่องนี้คือกัน แต่ว่าใบเพิ่นบ่คือกันเด้อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เบิ่งดีๆ นี่พามาเบิ่งให้เห็นเลยค่ะว่า อันนี้กินได้เนาะค่ะเนาะ นี่กินได้ เพิ่นอ่อนๆ อันนี้กินบ่ได้ค่ะพี่น้อง นี่เลย นี่เลย กินนี้กินไม่ได้นะคะ นี่ ค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปตรงนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝาก Dang England แหน่เด้อค่ะ หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ บ่น้อยก็หลาย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ ฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ